อันมื้อนี้หมอลำบอยมาเฮ็ดอัน ข้าวตอกแตกซอยเฟชชี่ บ้านเฮาก็สิเอิ้นข้าวตอกแตก เมืองไทยก็จะเรียกข้าวกระยาศาสตร์แม่นบ่เฟชชี่
แมน
คือเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเดินี่บ่อันเอาออกจากหม้อแล้วก็มาลง เข้าแม่พิมพ์แม่แบบเรียบร้อยแล้วหมอลำบอยบ่ได้ทายวัง วังเฟชชี่กำลังคนบ่ได้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดสดๆฮ้อนๆเลยนี่นี่นี่บายเบิ่งยังอุ่นๆอยู่นี่แม่นบ่เฟชชี่อืมคันบ่เชียเอาไปแตะใส่หนังมันกันน่ะมันฮ้อนบ่ นี่บายเบิ่งยังอุ่นๆอยู่คือว่าเฮาเฮ็ดนี่คือว่าเฮ็ดแบบสูตรโบราณ สูตรโบราณแต่หยังติบ่ได้ใส่บักพร้าวกล่องดินี่เฟชชี่
ติบักเผายัง
กับทั้งต้นพุ่นเด้เออเมื่อนั้นใส่ลิงไปขึ้นบ่
ติ ลิง
ฮะ
ลิงตัวเป็นๆโอ้ยติ
กับกูนี่ล่ะ ขึ้นบักพร้าวแล้วซ้ำลงมาบักพร้าวเฮาเอาบักพร้าวทั้งต้นพุ่นดิเฮาบ่ได้ไปเอาบักพร้าวน้ำกล่องน้ำแกงนี่แม่นบ่
จำพ่อเหรอแม่ แมน
นี่บักพร้าวทั้งต้นแล้วก็มากวนมาขัวมาเฮ็ดให้จนว่าเป็นยางย่อยย่อยพุ่นคือเฮ็ดสูตรโบราณครับผมให้พี่น้องได้กิน คือขันผู้ใดบ่มักหวานก็คือเติมน้ำ ขันผู้ใดมักหวานก็คือมันพอดีเพราะว่าเฮ็ดหวานไว้สำหรับเมาแต่ผู้ใดมักจางเพิ่นก็ยังเอาน้ำปลาฉีดใส่
เติมน้ำนี่ยัง
ขันผู้ใดมักหวานก็คือเติมน้ำ
เติมน้ำนั้น
ก็ กินไปแล้วก็ลองน้ำน้ำคนมันหวานนะขันบ่หวานมันบ่แซ่บดิข้าวตอกแตกนี่ต้องเฮ็ด
โอ้ แมน
ให้มันหวาน สำหรับผู้เป็นเบาหวาน แม่เป็นเบาหวานกินได้บ่ล่ะกินได้ครับผมแต่ว่าอย่ากินหลาย
เป็นหยัง
กินมื้อละโล
ว้า มือละโล
เอากินแล้วก็เข้าโรงพยาบาลพร้อมเลย
โอ้ ย
เว้าเล่นกินได้อยู่กินได้อยู่กินได้อยู่เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เน้นว่า หวานคักนะนะอันนี้มันหวานพอดี
บานพอดี
หวานพอดีนี่นี่นี่อันอันแดงแดงจึงครึงกิ้งคิงนี่มุเจ้าว่าเปียบักเงาะบ่แม่นเด้นี่
อีหยัง
มันบ่แม่นเปียบักเงาะเด้นี่
เป็นอีหยังนั่น
มักพร้าวเด้นี่เออนี่มักพร้าว
ตี บักเผาอ่อน
มักพร้าวคือเฮาเอาออกมาเป็นหน่วยบ่เป็นสิ เฮาก็ขูดนี่บัดนี้
โอ้
ขูดเอาเออขูดบ่แม่นขูดทิ่มนี่ขูดใช้ในหม้อนี่นี่หม้อนี่
แล้วง่ายบ่เนาะมื้อนี้ อ๋อ
ขูดบักพร้าวแล้วบาดกวนออกมาแล้วมันสิเป็นสี เข้มเข้มจังสีนี่นี่นี่สีเข้มเข้มจังสี คือ มันสิยำปุดปุดโอ้ยอยากให้มุเจ้าลองกินเบิ่ง
นอแซ่บอีหลี
อืมมึงกินแล้วบ่
กินแล้ว
นั่นเฟสซี่กินเบิ่งแล้วแซ่บอยู่ว่าท่านมึงถามกูไปว่ากูแซ่บบ่
ซิมมังหัน แซ่บบ่
บ่
โอ้ยคือวาจั่งซั่น
หวานคือสิตายนี่
โอ้ยหาตัวพี่น้องแซ่บ
เป็นตะได้ขายว่าล่ะล่ะ
โอ้ย
หนึ่งสองสาม สำหรับอ่าพี่น้องปัจจิวา
แซ่บ
มันได้ครบโลบ่ผู้สั่งนั่นได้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 คือสำหรับสั่งนี่เที่ยงตรงอยู่แล้ว
ได้
เพราะว่า เอาสั่งเฮาเที่ยงตรงอยู่แล้วบ่ สั่งโลหนึ่งก็ต้องโลเป๊ะอืมบ่มีการแถม
เอา
ก็เอาแถมกระรูปตัว
อุ้ยก็มาแถมนี่นี่ส้มหน่อยๆ
สิไปแถมเฮ็ดหยัง เอาสั่งโลหนึ่งก็ได้โลหนึ่งคันมุเจ้าอยากได้โลสองขีดมุเจ้าก็สั่งโลหนึ่งกับอีกสองขีดแม่นบ่
เออ
ก็สิเฮาให้โลสองขีดหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้เที่ยงตรง
เออมันต้องมีการเที่ยงตรงเที่ยงธรรมบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ด ซ้ำใดก็เฮ็ดโลดคือต้องพี่น้องเฮาต้องได้กินแบบคุณภาพ
อืม
อันนี้สูตรโบราณอีหลี
สุดบ่
อันนี้ได้สูตรมาตั้งแต่พุ่นดิ
มาแต่ไส
พ่อปู่ แม่ย่า ปู่ของปู่อีกคุณแม่เออ
เออ
โอ้สูตรโบราณครับอยู่ มุเจ้าสิเอาจักสิโบราณบ่โบราณเป็นสิเบิ่งหน้าลูกบอยโลด
เออน้องพ่อผีบา
เบิ่งหน้ากูโลดโบราณบ่
โบราณ
เออนั่นล่ะผู้เฮ็ด
โคตรโบราณเลยนะ
ผู้เฮ็ดมันก็ต้องโบราณนำ นี่
ป้อมสีเบาวังหัน
อืมกูรู้จักอยู่ดอกมันบ่ยอมกูนั่น
เจ๊
นี่บัดนี้เพชรจี้ก็สิเอาใส่ในถุง
แม่น
บ่แม่นแล้วง่ายๆที่นี่อีก สามสี่ มื้อ ใส่ถุงแล้วอีกแพ็คอีกมัดใส่ถุงอีกสามอาทิตย์มุเจ้าได้กินอยู่ดอก
โอ้ย <laughs> แล้วมันโดน
สามอาทิตย์
ซีมอีกดิลุงบอยท่านได้ซีม
ร่วมร่วมทั้งหมดที่ร่วมทั้งเฮาขัวเขาร่วมทั้งอีหยังที่นี่เรียบร้อยหมด คือได้กินไว้อยู่ดอกหมอลำบอยเว้าเล่นซื่อๆได้กินไว้อยู่นี่เขาเจ้าบ่ได้แพงเคียงดิเพชรจี้นี่หมักถั่วดินก็มีดินี่
ได้โทษดิ
หมักพร้าวนี่ดิ นี่ในบักง่านี่ มึงดูในบักง่าหมักถั่วดิน หมากอัน อันนี้เฮาใส่ตลอดคือคือเฮาบ่ได้ว่า ห้อยนาวันเถาะบ่ได้ว่าห้อยตะนามัน ใส่ได้อันทุกทุกถาดใส่ทุกถาด นี่ พุ่นอันอันนี้อันนี้อันนี้ก็รอให้มันเย็นก่อนเพราะว่าเพราะว่าเฮาออกเอาออกจากหม้อมาใหม่ๆนี่นี่มันอยากฮ้อนๆอยู่นี่นี่นี่นั่นนั่นฮ้อนๆอยู่นี่
ลุงบอยคือบ่ายได้
เอากูทำทาซื่อๆมันฮ้อนๆเฮาก็ต้องว่าทำทาว่าฮ้อนๆต้องปึกคักเนี่ยแท้
เออเอา ไปบอกเพื่อนยังสั่น
เออ เอาติ
โอ้ย
นี่ฮ้อนๆอุ่นๆอยู่นี่อันนี้ซ้ำอันนี้เย็นแล้วนี่เฮาเฮ็ดได้เพราะว่าต้องรอมันเย็นดิถ้าถ้าเฮ็ดฮ้อนๆมันติดดิมันติดมีดดิ
ติคือรู้
กูคิดว่าซื่อๆเนี่ย นี่
คือห่อน
นี่อันนี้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 นี่นี่สามอันนี้เฮาบ่ได้ถิ่มดินี่
เอาไปยัง
ให้ผู้เฮ็ดตัว
โอ้ย ไม่สิเอาอยู่เนาะ
นี่
สิให้ดอกเห็นว่าก็ได้
สอง สาม
นี่
มุเจ้าสิว่าบักพร้าวกล้องบ่แม่นเด้อบักพร้าวบักพร้าวอีหลี
พาเป็นหน่วย
บักพร้าวเป็นหน่วย บัดสิ คันบ่เสียสิพาไปเบิ่งต้นมัน